มาถ่ายทำที่นะครับ ผืนใหญ่มากๆเลย ที่ตรงนี้ก็ อยู่ในเส้นรอบเมืองเลยนะครับ อย่างตรงนั้นก็เป็นประปานะครับประปากับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เลยออกมาปุ๊บเดี๋ยวผมอาจจะ แพนกล้องหน่อยนึง เป็นป่าสวยนะครับ 44 ไร่ จะมีศูนย์ทาทาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สี่แยกไฟแดงข้างหน้าก็จะตรงไป ทางกาฬสินธุ์ขอนแก่น ถ้าเลี้ยวขวาตรงไฟแดงนี้ก็จะไปสะพาน ข้ามโขง ถ้าเลี้ยวทางนี้ก็จะไปทางอุบลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังนะครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่เลย ที่เริ่มจากต้นไม้ใหญ่นะครับ มา หน้ากว้างน่าจะ 200 เมตรกว่าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ที่จะสุดอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ตรงศูนย์ทาทานะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ที่สุดตรงศูนย์ทาทาพอดี แต่ว่าด้านหลังจะติดซอยข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะครับ โทษทีครับให้ดูจุด อีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คืออยู่ตรงข้ามปั๊มแก๊สนะครับผม โทษที